โยสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็อัปเดตประจำสัปดาห์นั่นเองนั้นเพื่อนตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะครับลากยาวเลยประมาณ สาม อาทิตย์นั่นเองนั้นเพื่อนนะห้าโมงเย็นเป็นต้นไปทำภาค Enhanced แล้วก็ภาค Legacy นั่นเองอย่างแรกนั้นเพื่อนก็คือของขวัญ Rockstar Propaganda นะครับคนที่เล่นใหม่หรือเล่นเก่าแล้วก็ตามนะครับใครที่ล็อกอินเข้าเกมนะครับภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากเราล็อกอินนะก็จะได้รับหมวกวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ สาม มกราคมเลยนั่นเองนั้นเพื่อนนะแล้วก็เนื้อหาวันหยุดที่เอากลับมาให้เล่นนั่นเองนั้นเพื่อนก็คือวันคริสต์มาสนะครับหรือหิมะนั่นเองนะครับก็จะมาในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับแล้วก็มีเอ่อเยตินะครับผมเอากลับมาให้ล่านะครับเอาพี่กู๊ดนั่นเองนะเอากลับมาให้ล่านะครับแล้วก็มีเจ้าวิเซอร์พาซ่านะครับหรือว่าไอการที่แบบว่ามันจะมีปืนพก rare ๆนั้นเพื่อนมันจะมีปืนพก rare นะถ้าเราทำภารกิจของเขานั่นเองนะแล้วก็มีอีโคล่า Happy Holiday นั่นเองนะครับก็จะเป็นรถ สิบล้อนะครับผมที่วิ่งไปใน map เรื่อยๆนะครับในวันที่มีหิมะลงมานะครับแล้วก็เวลาเราวิ่งตามไปเนี่ยเราก็จะได้รับกล่องนะพอเราเก็บกล่องไปก็จะได้พวกขนมหรือว่าได้ตังค์ได้เวลอะไรอย่างนี้เป็นหลักเพื่อนๆแต่หลักๆเลยก็จะมีเสื้อ rare สองตัวก็จะเป็นเสื้ออีโคล่ากับเสื้อสปังที่เป็น Spectre นั่นเองนะครับอย่างต่อมานะครับก็คือจะเป็นพวก job นะครับผมที่สำหรับวันหิมะแบบวันคริสต์มาสอะไรแบบนี้โดยเฉพาะทางนะเพื่อนๆก็ไปกดเล่นได้ที่ job เลยนั่นเองนะครับเต็มมาหมดเลยนั่นเองนะลองไปเล่นกันดูนะครับทั้ง Adversary Mode หรือว่าโอ้โหแข่งรถอะไรก็ตามมาเยอะมากๆเลยนั่นเองนะแล้วก็ของขวัญเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนั้นเพื่อนจะมาวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปแวะไปดูที่ร้านเสื้อผ้านะครับในวันที่ผมบอกนั่นเองนะวันที่หิมะมาก็ลองไปแวะดูนะครับมันก็จะมีของต่างๆของแต่งตัวต่างๆนะครับแต่งได้เฉพาะวันคริสต์มาสเลยนะครับดีมากๆเลยเพื่อนพวกเสื้อผ้าสวยๆงามๆนะครับกางเกงหรือ outfit ต่างๆนั่นเองนะอย่างต่อมานั้นเพื่อนพวกร้านค้าต่างๆก็จะมีเจ้า Snowball Launcher ขายนะครับแล้วก็จะมีเจ้าไม้ Candy นะครับ Firework Launcher นั่นเองแล้วเขาก็จะมีการ refill ขนมเกาะแล้วก็กระสุนให้เราด้วยนั่นเองนะครับเฉพาะในแบบว่าเนี่ยสามสัปดาห์ที่ผมกำลังบอกนี้นะครับเออเราไม่ต้องเสียเวลาแบบไปร้านค้าบ่อยๆนั่นเองนะเขาก็จะ refill ให้เราเลยนะครับอย่างต่อมานะครับก็คือโบนัสเงินสำหรับการเล่น Chicken Belt นั่นเองนะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมนั่นเองนะส่งภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับเสร็จสิ้น Chicken Belt นะครับในฐานะหัวห้องเพื่อรับเงิน ห้าแสนนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะไปช่วยคนอื่นหรือว่าเป็นบอดี้การ์ดหรือว่าเป็นแค่คนช่วยอย่างเงี้ยก็เราก็จะได้รับเงิน ห้าแสนนะครับอันนี้ก็ได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกันนะครับผมก็เอาง่ายๆว่าเป็นหัวห้องรอบนึงแล้วก็ช่วยคนอื่นรอบหนึ่งนั่นเองนะแล้วก็โอกาสสุดท้ายนั้นเพื่อนสำหรับรางวัลระดับ Gold Tier นะครับสำหรับใครที่เล่น New Listing ในก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้รับส่วนลด สอง ล้านนะครับสำหรับไอ้แมนชั่นอันใหม่นี้นะครับผมแล้วก็เสื้อ Rockstar ด้วยนั่นเองนะจะเป็น Spectre นะครับอย่าลืมไปรับกันด้วยนะสำหรับคนที่เอ่อเล่น New Listing ในก่อนหน้านี้มาใครที่มาเล่นตอนหลังเนี่ยไม่มีแล้วภารกิจเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะไม่ได้เอากลับมาแล้วนะครับผมเคยบอกไปแล้วนะถ้าเราไม่ได้เล่นก่อนวันที่ เจ็ด ธันวาเนี่ยเราอดไปแล้วนะครับผม Weekly Challenge หรือว่า Challenge ประจำสัปดาห์ในรอบนี้นะครับก็คือเพื่อนๆต้องทำภารกิจตามที่ผมบอกตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับเงิน สามแสน และก็เสื้อแคมปัสนั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับผมขาย ทุกธุรกิจในเกมนะครับหนึ่งให้ได้อย่างต่ำๆก็คือ หนึ่งแสนนั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปเล่น Adversary Mode นะครับให้ชนะ สี่ รอบนั่นเองนะแล้วก็ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับเสร็จสิ้นการโจมตีฟาร์มระฆังทองนะครับหรือว่าเอาง่ายๆว่าเล่น Chicken Belt นะครับในฐานะผู้นำนะและเพื่อนๆจะผ่านกิจกรรมของเขานั่นเองก็คือได้รับเงิน สามแสน แล้วก็เสื้อแคมปัสนั่นเองนะตามวันเวลาที่ผมบอกนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้มันจะอยู่ยาวๆประมาณ สาม อาทิตย์เลยนั่นเองนะแล้วก็อย่างต่อมาก็คือโบนัสเงินคูณสองแล้วก็ อาร์ พี คูณสองได้แก่คูณสอง Community Series นะครับแล้วก็คูณสี่สำหรับคนที่มี จี ดี Pass คูณสอง Weed Farm นะครับผมก็คือการขายธุรกิจของเขารวมกับของในไนท์คลับด้วยนั่นเองนะครับคูณสอง Future Series นะครับผมก็เป็น Overtime Rumble นะครับเป็นโหมดที่เหมือนเอากลับมาให้เล่นแบบนี้นะครับเป็นโหมดที่คนเขาสร้างขึ้นมาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็อันนี้ความน่าสนใจก็น้อยหน่อยนะครับแล้วก็อย่างต่อมาก็คือของที่แจกฟรีก็คือเจ้า Super Verito Carbon นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนั่นเองนะฮะมาครับผมพูดกันมายาวเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูรถข้างหลังผมก่อนดีกว่านั่นเองนะครับคันแรกนั้นเพื่อนเปิดขายแล้วนะครับสำหรับเจ้า Project Louis นั่นเองนะครับหรือ McLaren นั่นเองนะเอามาเปิดขายแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับมาซื้อได้เลยนั่นเองนะหรือว่าจะซื้อในเว็บไซต์ร้าน Legendary ก็ได้เหมือนกันนะครับคันต่อมาที่เปิดขายแล้วนะครับสำหรับทุกคนนะครับวาปิด เอฟ เอ็ม เจ Mark ห้านั่นเองนะครับก็ซื้อกันได้เลยเพื่อนๆจัดกันไปนะครับสวยงามมากๆนั่นเองนะครับจะซื้อตรงนี้หรือว่าจะไปซื้อที่ร้าน Legendary Motorsport ก็ได้นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูในเว็บกันนะครับร้านแรกก็คือร้าน Legendary นะครับก็คือรถที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ Project Riva อย่างที่ผมบอกนะครับราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นั่นเองนะ เอฟ เอ็ม เจ Mark ห้านะครับราคา สองล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับก็ราคาดุร้ายอยู่เหมือนกันนะครับผมไปดูที่สองประตูสิ โอ้โหสองประตูโล่งมากครับสองประตูนี่คือแบบว่าแทบไม่มีอะไรลดราคาเลยนะ โอ้โหแทบไม่มีอะไรลดราคาเลยครับมีเจ้า Ripper นะครับลดราคาจากล้านห้าเหลือล้านหนึ่งนั่นเองนะแต่ก็เป็นรถที่ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูที่สี่ประตูครับสี่ประตูมีเจ้าดิสตี้นะครับจากล้านสามเหลือเก้าแสนหกนั่นเองนะโอ้โหหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูที่มอเตอร์ไซค์ซิมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีอะไรลดราคานะครับ special พวก เอฟ วัน ก็ไม่ลดราคานะร้าน Southern นะครับ Southern หน้าแรกก็มีเจ้าอนิตลิมัสนะครับจากล้านหนึ่งเหลือเจ็ดแสนเท่านั้นเองนะครับโอ้ใช้ได้นะแล้วก็มีเจ้าวาลตอน แอล สามสิบห้า นะครับจากล้านหกเหลือล้านหนึ่งนั่นเองนะมีเจ้าคาริน เอส เก้าสิบห้า นะครับจากล้านเก้าเหลือล้านสามนะครับมีเจ้าเอ่อ อาร์ ที สามพัน นะครับจากล้านสองเหลือเก้าแสนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสี่ประตูนั้นเพื่อนมีเจ้าอาร์บาดี้บิ๊กแฮมนะครับจากล้านสี่เหลือหนึ่งล้านเท่านั้นเองนะครับ อุ้ยน่าสนใจอยู่นะออฟโรดครับผมออฟโรดก็ไม่มีอะไรลดราคานะครับแล้วก็ luxury ครับก็ไม่มีอะไรลดราคานะแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับก็ไม่มีอะไรลดราคาเลยนะครับเออ แล้วก็ special ประกบขายก็ไม่ลดราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านวอลสต็อกกันดีกว่าครับ วอลสต็อกก็ โอ้โหวอลสต็อกไม่มีอะไรลดราคาเลยฮะ ขาโพนเลยครับ มันไม่ลดมาหลายรอบแล้วเนี่ยสงสัยแบบว่าเปิดตัวรถใหม่ก็เลยแบบว่าลดเอ่อลดน้อยมากๆนะครับอ๋อมีเจ้า Insurgent นะมันเพื่อนแต่ว่าเป็น Insurgent ตอนยาวนะครับจากหกแสนเจ็ดนะครับเหลือสี่แสนเจ็ดนะแต่ก็ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับไอ Insurgent นี่มันเน้นการการระเบิดเป็นหลักนะ โอเคก็ หมดแล้วนะครับร้านเบนนี่สิ ร้านเบนนี่นะฮะมีเจ้าอิตาลี จี ที บี นะครับจากร้านหนึ่งเหลือแปดแสนสามนะครับก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะเออแจ่มอยู่นะครับเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับมีเจ้า Sea Sparrow นะครับจากล้านแปดและล้านสองนะครับ โอ้ แต่ก็เป็นแบบส่วนใหญ่เขาใช้ Sparrow ธรรมดานะครับไม่ค่อยใช้ Sea Sparrow เท่าไหร่ Sea Sparrow มันจะมีจุดเด่นในตรงที่มันลอยบนน้ำได้อะไรแบบนี้นะครับพวกเรืออะไรก็ไม่ลดราคานะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ธุรกิจครับ Peak Luxury นะครับผมก็กลายเป็นว่าลดสองล้านเฉพาะคนที่เล่น New Listing เท่านั้นเองนะครับผมอ่าหรือว่าคนที่เขามี จี ที เอ Pass ก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งล้านเท่านั้นเองนะครับ Penthouse นะครับไม่ได้ลดราคานะครับ แล้วก็ธุรกิจนะครับผมธุรกิจครับ Clubhouse ไม่ลดราคานะครับแล้วก็บังเกอร์เนี่ยฮะไม่ลดราคานะครับ Hangar ครับผมไม่ลดราคานะฮะแล้วก็ Facility ไม่ลดราคานะครับ Nightclub นะฮะไม่ลดราคานะฮะแล้วก็ Arcade ไม่ลดราคานะครับเอ่อ Auto Shop ไม่ลดราคานะฮะแล้วก็ Salvage Yard ไม่ลดราคานะครับ Bell Office ครับไม่ลดราคานะครับ McKenzie Hangar ไม่ลดราคานะเพื่อนนะนี่ McKenzie อยู่นี่นะครับแล้วก็ Garment Factory ก็ไม่ได้ลดราคาเช่นกันนะครับแล้วก็ Car Wash นะครับ Helicopter Tour แล้วก็ Weed Shop ไม่ได้ลดราคานั่นเองนะ ตึก ซี อี โอ นะครับผมแล้วก็ตึกเอเจนซี่นะครับไม่ได้ลดราคาทั้งคู่นะครับแล้วก็มาที่ High Apartment นะครับไม่ลดราคาสักชิ้นนั่นเองนะแล้วก็โรงจอดรถห้าสิบคันก็ไม่ได้ลดราคาเช่นกันนะครับอย่างเดียวที่ลดราคานั้นเพื่อนก็คือธุรกิจของกัญชาหรือว่า weed farm นั่นเองนะครับลดราคาอยู่ใน clubhouse เพื่อนๆต้องไปดูที่ clubhouse เอาเองนะครับมันมีการลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะอย่างต่อมานะเพื่อนๆผมพามาดูร้านพี่เหม่งนะว่าพี่เหม่งมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนั่นเองนะครับมาครับผมผมมาถึงแล้วนั่นเองนะครับก็คันแรกนะเพื่อนก็คือเจ้า บี เอฟ Drone เอฟ เอ วี นั่นเองนะครับคันนี้นะเพื่อนเป็นรายแรนั่นเองนะครับมาต้อนรับวันเอ่อคริสต์มาสเลยนะครับคันต่อมานั้นเพื่อนก็คือเจ้า อาร์ ดี นั่นเองนะครับก็เป็นรายแรเช่นกันนะครับคันต่อมาคือเจ้าอัลฟานะครับอันนี้ก็เฉยๆนะอันนี้เป็นแค่รถ rare เฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้ราย rare นะครับคันต่อมานั้นเพื่อนก็คือเจ้า Comet เอส ทู Cabrio นั่นเองนะครับมาพร้อมกับราย rare นั่นเองนะครับโอ้สวยงามมากนะครับคันต่อมานั้นเพื่อนก็คือเจ้า Night Shark ครับมาพร้อมกับราย rare นั่นเองนะก็ราย rare มีทั้งหมดสี่คันเลยนะครับมีแค่อัลฟาที่เป็นรถ rare เฉยๆนั่นเองนะก็น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับร้านพี่เหม่งซีเมียนนั่นเองนะโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน แอล เอส ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนรถคันซ้ายนะครับก็คือเจ้าวามอสนั่นเองนะครับก็เป็นรถ rare นะครับคันต่อมาคือเจ้าวาบิดควิกนั่นเองนะครับก็เป็นรถ rare เช่นกันนะครับคันต่อมาคือคันสุดท้ายนะครับเซเว่นเจ็ดศูนย์นั่นเองนะก็เป็นรถ rare เช่นกันนะครับน่าสนใจมากสำหรับสามคันนี้เลยนั่นเองนะแล้วก็รถรางวัลในรอบนี้นั้นเพื่อนก็คือเจ้า Fifter Comet Safari นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้นะให้เพื่อนๆเล่นให้ได้ top หนึ่งนั่นเองนะเพื่อนเอลคามิซีรีส์เลสนะครับวันเดียวนะครับ top หนึ่งอันดับหนึ่งนะครับวันเดียวได้เลยนะครับวันนี้ก็เป็นลาย rare เช่นกันนั่นเองนะ อันต่อมานั้นเพื่อนรถที่รถทดลองขับของเฮาในรอบนี้ก็คือเจ้า Sentinel เอ็กซ์ เอส นั่นเองนะครับก็เฮ้ย สวยงามมากๆเพื่อนๆโอ้โหมันแต่งแบบลงตัวอยู่เนี่ยผมว่าผมชอบเลยนะแต่งแบบมั่วๆตัวๆดีนะผมชอบดีอะเออทรงๆนี้นะครับก็น่าสวยงามนะมาพร้อมกับราคาที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนั่นเองไม่ค่อยแพงเลยเป็นรถฮาวที่ถูกมากๆนะครับแล้วก็สามารถมาทดลองขับได้เฉพาะภาค Enhanced นะครับลองมาขับกันดูนะโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในสาวิดาไปที่เรียบร้อยครับในสัปดาห์นี้ก็จะมี top มี standard แล้วก็มี low เลยนะครับเริ่มจาก top นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Podium Robbery นะครับสำหรับเจ้า Ocelot World ทูนะครับอย่างต่อมาคือเจ้า Bravado Buffalo เอส ที เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Cargo Ship Robbery นะครับอันสุดท้ายเป็น Rabbit Creek นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Gang Banker Robbery นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถเคลมเป็นเจ้าของได้มาพร้อมกับราย rare นั่นเองนะครับแนะนำให้ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สำหรับ Salvage Yard นะฮะโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน gun van เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเพื่อนปืนแรกนะครับก็คือเจ้า stun gun นะครับ Service Carbine Combat Shotgun นะ Compact Grenade Launcher นี่นะครับ Vintage Pistol นะครับ Up End Atomizer Hellbringer นะ
Let's uh mark it only.
Railgun แล้วก็ Hellstickler นะครับ หลักๆเลยก็คือปืน stun gun นะครับลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่มี จี ที เอ Plus นะครับ ต่อมาก็คือ Swift Carbine นั่นเองนะครับลดราคา
That price ain't here for long.
สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือสำหรับทุกคนเลยนั่นเองนะ ปืนที่เหลือน่าสนใจนะครับก็คือ Up End Atomizer แล้วก็
Won't find that in ammunition.
Railgun นั่นเองนะผมบอกเลยว่าปืน สอง ปืนนี้ดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นั่นเองนะ ก็ Gun Van นั้นเพื่อนอยู่แบบทางขวาของ map นะครับในรอบนี้นะ
We should probably get out of here soon, too.
ครับนี่ฮะ นี่แถวโรงงานเลยนะครับ ผมก็ลองมาแวะกันดูได้นะครับ ล่างแจ่มเลยทีเดียว อัปเดตประจำสัปดาห์ในรอบนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมไว้เจอกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้านะครับถ้าเขามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเพิ่มอะไรเข้ามาก็ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับการอัปเดตครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านั่นเองนะครับอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย